ซูชิบอลสุดฮิตอยากทำบ้าง ทำซูชิบอลกัน
วัตถุดิบก็มีซูชิที่พร้อมกิน
แล้วเราก็ดึงแล้วใช้แล้ว
นี่มันอาจจะกินไม่ได้แล้ว ถ้าเขาทำมาแล้วมันกินไม่ได้แล้วอาหารเย็นเราวันนี้
ทะเลก็คือซูชิพันกว่าบาทหายไปในพริบตา
เราก็ทำอย่างเงี้ย
ขั้นตอนสำเร็จค่ะ
แล้วก็ทำให้มันเป็นกลมๆอ่ะ
เสร็จแล้วหนึ่งอันกลมและแต่งมากเวอร์
นี่
ตัดเลยชึบทำแบบนี้กับทุกอันเลย นี่แซลมอนน่ากินมากมันดูเงาแล้วใสมากอะไข่หวานจะเป็นยังไงอะ
ไข่จะไม่แตกก่อนใช่ไหม
ทำยากแต่ทำได้ ชึบ เสร็จแล้วค่ะ โหมันเงามากแล้วกลมมากมันน่ากินขึ้นกว่าเดิมแบบร้อยเท่าพันเท่าเลยอะทุกคน
มันเงามาก แล้วมันจะอร่อยกว่าเดิมใช่ไหม
สวบผมไม่เข้าปากไม่ใช่อาจุมา นี่คืออร่อยเหมือนเดิมเลย
เห็นยิ้มแห้งๆนี่คือพูดไม่ออกว่าทำไปทำไมก่อนกิน